สวัสดีครับทุกคน <coughs> คลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิว สอน รีดสาบเสื้อ รีดแขวนเสื้อ ติดกระเป๋าครับทุกคน เริ่มกันนะทุกคน วิธีการก็รีดแผ่นซ้ายก่อนนะทุกคน แผ่นซ้ายเนี่ย ก็ทำการทบ รีดทบเข้ามา ก็ประมาณสัก เท่าตัวนั่นแหละครับ เพื่อจะทำการ เป็นที่ ทำรางดุม ทุกคน เพื่อ สองในครึ่งก็พับเข้ามาเลยครับพับครึ่งเข้ามาเลย มันก็จะเป็นได้อยู่ประมาณสัก มันก็จะเป็นได้ นิ้วหนึ่งสี่ครับทุกคน ก็แตะกาวไว้ ลาเทคนี่แหละครับ แต่เยอะไม่ได้นะครับผ้าสีดำ กาวจะออก ทะลุออกด้านนอก มันจะไม่สวยก็ วางผ้าอย่างนี้แหละครับ ด้านบนเนี่ยตั้งไหล่เนี่ย เอาขึ้นมาข้างขวามือของเรา ต่อไปก็พับ แผ่นซ้ายแล้วก็กลับมาพับแผ่นขวา ก็กลับด้านมาอย่างนี้ หรือจะทำทีละแผ่นก็ได้ แต่ผมไม่ทำผมจะ ก็ตามผมเลยนะครับทุกคน กลับด้านมาอย่างนี้ เราเย็บเสื้อเราเราเย็บเสื้อนี่มันจะมีแผ่น ซ้ายแผ่นขวา มันจะมีซ้ายมีขวาครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็น เสื้ออะไรก็ตาม มันจะมีแผ่นซ้ายแผ่นขวา ที่ก็จะรีด รีดเท่าตัวเลยนะครับทุกคน ทบ พับเข้ามาเท่าตัวเลย ซ้ายก็เหมือนกัน แล้วก็มาเท่าตัว กาวไว้ เพื่อเวลาเย็บมันจะได้ง่ายขึ้นนี่เป็นช่างเย็บครับทุกคนเนี่ย ที่การช่างเย็บ เย็บผ้ามันจะมีช่างเย็บและช่างตัดครับทุกคน บางทีช่างตัดนี่เขาก็เย็บเป็นด้วย แต่เขาจะไม่เย็บหรอกเขาจะให้ช่างเย็บทำ เขาจะมีหน้าที่ตัดอย่างเดียวถ้ากลับด้านขึ้นมาเพื่อติดทำการติดกระเป๋าเสื้อกระเป๋าเดียวก็จะทำอย่างนี้ครับทุกคน เสื้อกระเป๋าเดียว อันนี้มันเป็นแผ่น แผ่นซ้ายทั้งสองแผ่นแต่ไม่เป็นไรครับทุกคน นี่ผมจะมาหมายกระเป๋าทุกคนนี่ กระเป๋าตัวนี้ผมจะมาทำการ ติดกาวไว้ด้วย ชิปก่อนผมจะไม่ติดกาว จะติดหรือไม่ติดก็ได้ครับทุกคน ถ้าเราชำนาญแล้วเราเก่งแล้วเราเป็นแล้ว เราจะติดหรือไม่ติด ก็ได้ ถ้าทำการง่ายช่างมือใหม่ ก็ควรจะติด กาวไว้เนี่ย ทุกคนนะ แต่กาวไว้ มันจะเสลียงนิดหน่อยครับทุกคนต้องดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย ดึงมุมนี้ขึ้นมา ถ้าเอา ถ้าเอาไปตามมันมันจะต่ำลงมาอย่างนี้ ต่ำมาอย่างนี้เวลาเราใส่มันจะต่ำลงข้างนี้ เวลาเราใส่กระเป๋าจะต่ำลงข้างนี้เราจะทำให้มันเสลียงออกมาอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ แบบไหนก็ตามก็จงทำแบบนั้น คือเทคนิคครับทุกคนจะทำไปตรงๆก็ได้แต่เวลาไปใส่ มันจะไม่สวยเพราะไหล่เรามันจะต่ำด้านนี้ ตัวเรามันจะต่ำด้านไหล่ด้านนอก นี่ก็คือติดแล้วทุกคนนี่ กระเป๋าเดี๋ยวก็จะไปทำการเย็บ อันนี้แผ่นขวา แต่ซอกมาอยู่ด้านนอกไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะซอกขีดค้างไว้แต่ชุดก่อนนู้น ขีดแล้ว ไม่ทำ ก็มานี้ อันนี้จะเป็นแขนครับทุกคน อาจจะเป็นรีดแขน พับปลายแขนให้ให้ทุกคนดู สำหรับช่างมือใหม่ครับช่างที่เก่งแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ดูไป สนุกสนานไปไม่เป็นไร สำหรับมือใหม่ก็ตั้งใจทำครับทุกคน ช่างเติมไทยตั้งตั้งใจทำก็ได้ความรู้ครับทุกคนสามารถทำตามได้ เราจะ mark ไว้ครับตรงนี้เรา mark ไว้ ตรงของซอก เราจะ mark ไว้ เพื่อให้แขนมันเท่ากัน ปลายแขนก็ จะเอาหนึ่งนิ้วหรือ ตามสัดส่วนของตัวเสื้อครับ นิ้วหนึ่งสีก็ได้ตัวใหญ่ ตัวเล็กก็นิ้วเดียวเสื้อเด็ก อันนี้ผมก็จะทำเป็น เสื้อ เสื้อผู้ใหญ่แหละแต่มันตัวเล็ก ไซส์ M ครับทุกคนถ้าเป็นไซส์ก็ไซส์ M ก็จะพับขนาดนี้แหละครับหนึ่งนิ้ว ก็ดูสวย แล้วแต่เถ้าแก่แล้วครับ ถ้าผมไปทำงานตามร้านเทเลอร์เขา แล้วแต่เขาชอบ เถ้าแก่เขาต้องการแบบไหนเขา ทางร้านเขา มาตรฐานเขาอยู่แบบไหนเขาก็ทำตามเขาครับ อาจจะไม่ตายตัวนะ ไปหลายๆร้านผมเป็นช่าง หาทำงานรับจ้าง มาหลายปี ก็แต่ละร้านก็มีความเห็นความสวยไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น กางเกงหรือว่าจะเป็นเสื้อ ทำ แบบสาบคนละอย่างกัน มันก็ทำอย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วครับทุกคนเนี่ย แผ่นซ้ายเสื้อนี่มีกระเป๋า แผ่นขวาไม่มี อันนี้คล้องช็อกเสื้อ คล้องช็อกเสื้อ แผ่นขวาปกติจะไม่มี จะไม่มี คล้องขีดช็อก อันนี้ผมไปเอาอยู่ ไปขีดแล้วไม่ทำ แล้วไปทำที่อื่น อันนี้ก็แขนเสื้อที่พับแล้ว มีแต่จะไปเย็บ เย็บจืดจืดมาตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็แผ่นหลังจะติดไหล่ เวลา วิธีเข้าไหล่ผมก็สอนไปแล้วครับทุกคน วิธีเข้าไหล่ คลิปนี้ผมจะจะเอาสอนแค่นี้ คลิปต่อไปผมจะไปเย็บปก ให้ดู จะเย็บปก ปกเสื้อกับไหล่ผมก็ทำคลิปก่อนเข้าไปแล้ว ผมก็สอนไป ไปรอบหนึ่งแล้ว จะไม่สอนซ้ำอีก ผมจะแต่ติดกระเป๋า และทำปกยังไม่ได้สอน วันนี้ผมจะไป สอนติดกระเป๋า เย็บปากแขน เย็บไหล่จะไม่จะไม่สอน เพราะว่ามันทำไปคลิปหนึ่งแล้ว ผมจะมาทำเย็บปลายแขนแล้วก็เย็บกระเป๋า แล้วก็ เย็บปก แต่จะไม่เข้า เพราะว่าผมทำคลิปเข้าไปแล้วคลิปหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบลงเพียงเท่านี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆทุกคนคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็สูตร ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยครับทุกคน สวัสดีครับ